ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของเกาะติดสถานการณ์เขาดาวระบอบทักษิณนะคะช่วงนี้เราก็ยังอยู่กับอาจารย์ชัยวัฒน์ สินสุวงศ์ค่ะอาจารย์คะเรามาคุยกันต่อเลยเมื่อวานนี้ประเด็นที่น่าสนใจที่คุณสุเทพได้พูดถึง ก็คือเรื่องของการไปคัดค้านนี่แหละการคัดค้านการเลือกตั้ง
ใช้คัดค้านได้ขัดขวางไม่ได้
ค่ะ
แต่ผมอยากจะให้ใช้คำว่าต่อต้าน
ต่อต้าน
โดยสันติวิธีใช่ไหมที่ต่อต้านโดยสันติวิธีเพราะว่าเท่าที่กำนันสุเทพขึ้นเวทีเมื่อคืนนี้
ค่ะ
หลีกเลี่ยง การเกิดความรุนแรงก็คือ ส่งสัญญาณให้มวลมหาประชาชนอย่าไปยุ่งกับคูหาเลือกตั้ง
ค่ะ
ให้ลงถนนแทน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือนัยยะเลยนะ เพราะว่าลึกๆเนี่ย มันมองได้เหมือนกันว่าถ้าไปที่คูหาเลือกตั้งมันจะมีเจ็บมีตายได้
ค่ะ
เพราะจะเป็นความชอบธรรม ที่ ฝ่ายระบอบทักษิณจะสร้างความรุนแรง
อืมค่ะ
เหมือนเช่นเคยเกิดขึ้นที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่น
ค่ะ
แล้วก็มีวสุตายมีตำรวจตาย
อืม ค่ะ
เหมือนเช่นที่เกิดขึ้นที่รามคำแหง
ค่ะ
แล้วประกอบกับ ตอนนี้ มันก็ค่อนข้างยอมรับกันทั้งประเทศแล้วว่าไอ้ทหารกัมพูชารับจ้างมันเข้ามาแล้ว
อืม
จากการเปิดประเด็นโดย ท่านพลเรือตรีวินัย
เรือตรีวินัยค่ะ
แล้วก็บานปลายมา ถูกไหมฮะ แล้วก็ล่าสุดก็เกิดเหตุที่สโมสรกองทัพบก
ค่ะ
ตำรวจทำเอง
อืม
แล้วก็บานปลายว่าอยู่ในชุดสังหาร
ค่ะ
แล้วเปลี่ยนชื่อมาแล้ว แล้วก็ลูกพี่ตำรวจที่ปฏิบัติการครั้งนี้ ก็ คนโปรดของคำรณวิทย์อีก
ค่ะ
คุม นครบาล จนถึงขนาดว่าตำรวจที่ ถูกจับคนนี้เนี่ย รักษาตัวอยู่ราชวิถีก็ต้องไปเข้าโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ค่ะ
ข่าวล่าสุดเจ้าตัวกลัวถูกฆ่าแต่ตอนถ้าไปโรงพยาบาลตำรวจ
อืม
ฉะนั้นมันซ่อนเงื่อนซ่อนปมอย่างนี้
ค่ะ
ผมก็อยากจะสรุป ก่อนจะสรุปฟังกำนันสุเทพก่อนดีกว่า
อืมไป
แล้วคอยถอดนัยยะจากกำนันสุเทพมาดีกว่า
งั้น งั้นเดี๋ยวเราไปติดตาม ลุงกำนันสุเทพเมื่อคืนนะคะที่ขึ้นปราศรัย
ใส่เสื้อแดงเลย
ใส่เสื้อแดงเลย <laughs> เฉิดฉายอยู่บนเวทีแยกปทุมวันเมื่อคืนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
แล้วก็มา บอกว่าประชาชนไม่ไปเลือกตั้งต้องเสียสิทธิ์นะคะอย่างนั้นอย่างนี้ รู้อยู่แล้วไม่ต้องมาสอน ก็ที่ไม่ไปนี่ประท้วงไง ที่ไม่ไปนี่เพราะต่อต้านไง ที่ไม่ไปนี่เพราะอารยะขัดขืนยังไงเล่า พวกคุณนะเล่นหลายเล่ห์เหลือเกินยิ่งลักษณ์ วันก่อน พอพวกผมไปประท้วงการเลือกตั้งใกล้หน่วยคุณก็ส่งสมุนบริวารขี้ข้าเอาปืนมายิงพวกผมกลางวัน แล้วก็ออกไปแน่ๆบอกว่า พวกเรามวลมหาประชาชนไปขัดขวางการใช้สิทธิ์ของประชาชน โอเค คราวนี้คุณก็วางแผนไว้อีกว่าพวกผมจะไปปิดหน่วยเลือกตั้งไปสกัดกั้นอีกคุณก็เตรียมโจร500ทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบเอาไว้ถล่มพวกผมไง กูถึงไม่ไปไงเดี๋ยวนี้กูถึงรู้ทันมึงไง ผมถึงได้บอกพี่น้องไง ว่าเราไม่ต้องไปปิดหน่วยเลือกตั้งเรามาชุมนุมกลางถนนจัดวันที่2 กุมภาพันธ์เป็นวันชุมนุมใหญ่ต่อต้านยิ่งลักษณ์ปฏิเสธการเลือกตั้งกูไม่ไปเลือกตั้งกูจะมาชุมนุมแล้วมันมีอะไรไหม ผิดอะไร ทีนี้จะเอาผิดอะไร กูไม่เฉียดเข้าใกล้คูหามึงเลยกูอยู่กลางถนนนี่แหละทั้งกรุงเทพเอา ตั้งข้อหามาดิธานิต ด็อกเตอร์เหลิม ถามจริงว่าเหลิม ตอนที่ได้ด็อกเตอร์มาเนี่ย อาจารย์เอาข้อสอบมาให้เปิดดูก่อนหรือเปล่าวะ เพราะตั้งแต่กูรู้จักด็อกเตอร์มาเนี่ยโง่บัดซบเหมือนมึงกูไม่เคยเห็นเลย คิดมาเลยจะตั้งข้อหาอะไรก็ได้ แต่ว่าประชาชนพวกผมรู้แล้ว มันวางแผนไว้พี่น้องครับ ถ้าพวกเราไปชุลมุน หน้าหน่วยเลือกตั้ง มันจะเอาคนมาขว้างระเบิด มันจะเอาคนมายิงและมันก็โยนว่า พวกที่เขาจะใช้สิทธิ์เขาโกรธเขาเลยมาฆ่าเรานี่ดูมัน เราเลยไม่ไป เรารักประชาชน เราไม่ต้องการให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตาย เราเลยจัดปิกนิกบนถนนสายต่างๆทั่วกรุงเทพ ผู้ใหญ่สาธิตบอกว่าวันที่2 กุมภาพันธ์ เป็น National Picnic Day เราจัดปิกนิกกันบนถนนครื้นเครงอยู่ที่นี่ไม่สนการเลือกตั้งของพวกมึงแล้วกูไม่ไปเลือกตั้งมีอะไรไหม ถามอย่างนี้เลยมีอะไร ไม่ต้องขู่ว่าจะมาเสียสิทธิ์โอ้ยถ้าไม่ไปเลือกตั้งจะเสียสิทธิ์วันหลังจะถูกตัดสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้พวกกูก็รู้กฎหมายแล้วทำไมไปเลือกตั้งแล้วเขียนจดหมายไปถึงกกต.ว่าที่จริงดิฉันตั้งใจจะไปเลือกตั้ง แต่กำนันสุเทพปิดถนนฉันไปไม่ได้ผิดอะไรวะอย่างนี้เสียสิทธิ์ไหม <laughs> เอาเลยพี่น้องพอเลยวันที่2ไป ถ้าใครยังกลัวเสียสิทธิ์เขียนจดหมายถึงกกต.ว่าอยากไปจริงๆแต่กำนันสุเทพกั้นถนนเอาไว้ไปไม่ได้มีเหตุผลเพราะจะมีบางคนยกตัวอย่างเช่นยิ่งลักษณ์ชินวัตรอาจจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ได้เพราะกลัวมวลมหาประชาชนจะล้อมจับในวันนั้น แล้วยิ่งลักษณ์ก็จะเขียนจดหมายอย่างนี้ถึงกกต.ก็ถ้ายิ่งลักษณ์เขียนได้ทำไมพวกกูเขียนไม่ได้ว่าไอ้เหลิมไม่ไปกลัวที่สำคัญก็คือว่า อย่างที่ผมกราบเรียนแล้ว การเลือกตั้งคราวนี้โมฆะแน่นอนไปก็เหนื่อยเปล่า
ค่ะนี่ก็เป็น คุณสุเทพนะคะได้พูดถึงวัน Picnic Day
ประเด็นที่เขาพูดถึงเฉลิมเนี่ยที่ด็อกเตอร์เฉลิมเนี่ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่อาจารย์ตัวเขาสมัยอาจารย์มันทำข้อสอบให้เลยหมดเลย
โอ้โฮ <chuckles>
ข้อสอบออกไงโจทย์อะไรอะไรไอ้ทำตามข้อสอบอาจารย์ทำให้หมดเลย
อืมแล้วเขาทำอะไรอะคะ <laughs>
<laughs> ผมอยากจะสรุปว่า ประเด็นมันเนี่ย ต้องโยงนิดหน่อย
ค่ะ
ความจริง มันเกิดก่อนชั่วโมงนี้มาเป็นระยะเวลาพอสมควร ที่ฝ่ายระบอบทักษิณต่อรองกับผู้นำเหล่าทัพ ขอให้ผู้นำเหล่าทัพยึดอำนาจซะ
ค่ะ
แล้วพวกเขาขอความเป็นธรรม นี่คือประเด็นนะ ฉะนั้น เมื่อผู้นำเหล่าทัพแถลงมาในเงื่อนไขสุดท้ายว่า กองทัพตอนนี้ขยับอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ เพราะไม่มีกฎหมายรองรับ แต่ถ้ามีกองกำลังต่างชาติเข้ามาในเมืองไทย
อืม
หรือเกิดการจลาจล กองทัพก็ต้องยกระดับบทบาทขึ้น เพื่อรักษาความมั่นคงของประเทศชาติบ้านเมือง
อืม
วันนี้ไอ้กองกำลังทหารกัมพูชารับจ้างทักษิณมันเข้ามาแล้ว
อืมค่ะ
ทหารพูดเอง
อืม
มีอันหนึ่งก็คือจลาจลซึ่งจริงๆไม่จำเป็นต้องคู่กันอันใดอันหนึ่งก็ได้เนี่ย กำนันสุเทพก็พูดมาแล้วว่า ถ้าล่อเอาเถิดที่คูหาเลือกตั้ง ก็จะมีการดักฆ่าดักอะไรก็จะบานปลาย
ค่ะ
คนที่จะทำตรงนี้ก็คือฝ่ายระบอบทักษิณและทำทั้งนั้น
อืม
ถ้าจะเกิดเหตุตรงนี้ก็จะเป็นความชอบธรรมที่ให้ทหารยึดอำนาจไป
ค่ะ
ถามว่าทำไม ขณะที่ บริวารเสื้อแดงทาสเสื้อแดงต่อต้านกันที่ทหารจะยึดอำนาจเนี่ยแต่ไอ้ฝ่ายหัวมันเนี่ยแอบเจรจาต่อรองกับผู้นำเหล่าทัพให้ยึดอำนาจซึ่งผู้นำเหล่าทัพไม่เคยตอบสนองอะไรนะเขาเฉยหมด
อืม
สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันกำลังบอกว่า เขาเนี่ย ความเป็นธรรมเขาคือหนึ่ง
ค่ะ
ต้องไม่ยึดทรัพย์เขา สองต้องไม่ดำเนินคดียิ่งลักษณ์และคณะ
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งผู้นำเหล่าทัพไม่ตอบสนองไงเฉย ฉะนั้นถ้าจะมีการยึดอำนาจ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าฝ่ายระบอบทักษิณน่ะมันสร้างให้เกิดความรุนแรง เสียเอง
อืม
แล้วยังมีเงื่อนไขด้วยนะว่าถ้าบริวารแดงเคลื่อนไหว ต่อต้านการยึดอำนาจของทหารเนี่ย ทักษิณและคณะจะจัดการให้ด้วยนะ
อืม
กำนันสุเทพก็ ไม่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องสุ่มเสี่ยงชีวิตของตัวเองก็พาลงถนนไง
ค่ะ
วันที่2 กุมภาพันธ์เกรงว่าจะเป็นกับดัก
อืม
ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะมันก็บอกว่าไอ้กองกำลังรับจ้างเขมรเข้ามาแล้ว แล้วก็มีการซ้อม ในหลายเรื่องตั้งแต่
ค่ะ
ไอ้เรื่องวันเลือกตั้งล่วงหน้าที่วัดศรีเอี่ยมแล้วก็มีการซ้อมตำรวจอะไรซึ่งตำรวจขี้ข้าก็พร้อมจะรับใช้หมด
ค่ะ
เห็นชีวิตพี่น้องประชาชนเป็นผักปลาเนี่ย
ค่ะ
มันก็บอกสุดท้าย เมื่อนับถอยหลังระบอบทักษิณถึงจุดหนึ่งเนี่ย ทักษิณ และวงศาคณะก็จะหักหลัง
ค่ะ
ทาสเสื้อแดง แล้วคุณก็ต้องดูต่อว่าตำรวจเนี่ยจะเป็นจะตายกับทักษิณหรือไม่สุดท้ายคอยดูผมว่าผบ.ตร.ก็ต้องหักหลังทักษิณอีก ไม่งั้นจะอยู่สังคมไทยยังไง
ค่ะ
ใช่ไหม เท่านั้นไม่พอ